สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับพวกเรา2คนอีกเช่นเคยค่ะ
สวัสดีครับ
และวันนี้นะคะก็เป็นวันที่หลายๆคนรอคอยนะคะ กับวันศุกร์หรรษานั่นเองค่ะพี่แฟน
แน่นอนนะครับพรุ่งนี้วันหยุดนะครับถ้าไม่มีแผนจะไปไหนเนี่ยก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมรถที่โชว์รูมของเราก่อนได้นะครับมีให้เลือกมากกว่า150คันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ จะมาเป็นแบบคู่รักนะคะ หรือว่าครอบครัวเนี่ย BENZ NK ก็มีพื้นที่รองรับนะคะ อย่างเช่น True Coffee นะคะ บรรยากาศสวยๆ สบายๆ อีกด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ และรถในวันนี้นะคะ เป็นความพิเศษหนึ่งในไม่กี่คนค่ะ ที่จะได้ครอบครองเลยล่ะค่ะ
และหนึ่งเดียวใน BENZ NK นะครับกับรุ่นพิเศษนะครับ Mercedes-Benz C250 Coupe นะครับรุ่น Edition 1 ครับน้องเมย์ตัวรถนะครับมารหัสตัวถัง W205 นะครับซึ่งมีการปรับเปลี่ยนโฉมทั้งหมดนะครับรถเปลี่ยนมุมจากตัวเก่าเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับตัวรถมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นและความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับคันนี้มาพร้อมกับออปชันนะครับที่เป็นไฟหน้าแบบ LED High Performance นะครับเพิ่มประสิทธิภาพในความส่องสว่างนะครับผมและกระจังหน้ามาแบบ Diamond Grille นะครับเพิ่มมีความสวยงามมากๆนะครับ
และเสริมความสปอร์ตและเร้าใจขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ ด้วยหลังคาค่ะที่เป็นหลังคา slope นะคะจรดฝาท้ายกระโปรงเลยค่ะ และในส่วนของกระจกด้านข้างนะคะ ก็เป็นแบบ frameless ค่ะ คือกระจกไร้ขอบนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะว่ารุ่นพิเศษค่ะ ก็จะมาพร้อมกับสัญลักษณ์นะคะ Edition 1 ค่ะ ซึ่งบ่งบอกเลยค่ะว่ารถคันนี้นะคะ เป็นรุ่นพิเศษค่ะ และในส่วนของล้อนะคะ ก็มาพร้อมกับล้อ multi spoke ขนาดถึง 19 นิ้วเลยค่ะ ด้านข้างเนี่ยให้ทั้งใจเลยนะคะ
ดีไซน์ทั้งหมดใหม่หมดจดนะครับมีความโค้งมนนะครับไฟท้ายแบบ LED เพิ่มความสวยงามนะครับพร้อมกับปลายท่อคู่อลูมิเนียมนะครับมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นคันนี้ C250 นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,000 cc 211 แรงม้านะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนะครับผมสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ
เอ๊ะและเห็นบอกว่ารถคันนี้ค่ะ มีกล้องหลังค่ะพี่แปรแต่เมย์ไม่เห็นเห็นเลยนะคะ
อ้าวกล้องหลังนะครับน้องเมย์หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบครับกล้องหลังของ C250 Coupe เนี่ยจะซ่อนไว้ในตัวโลโก้ตาดาวนะครับเมื่อเราใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ยตัวดาวของตัวนี้นะครับโลโก้นี้ก็จะเปิดออกมานั่นเองนะครับ
ดีไซน์ของเขาเนี่ยเฉียบคมมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
นอกจากภายนอกนะคะที่สวยงามแล้วนะคะ สีรถภายในเนี่ยบอกเลยค่ะว่าแซ่บสุดๆเลยค่ะ คันนี้นะคะบอกตรงๆเลยค่ะว่าตรงไหนนะคะ ก็หล่อทุกมุมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือว่าด้านหน้านะคะ เขาก็มาพร้อมกับ trim นะคะ ที่เป็นลายอลูมิเนียมค่ะ และในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ก็มาพร้อมกับ trim ลายไม้สีดำค่ะทำให้ตัวรถนะคะ ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะพี่แปน
ใช่แล้วครับ เมื่อเข้ามานั่งห้องผู้โดยสารนะครับ รถสปอร์ตคูเป้คันนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าภายในเนี่ยกว้างขวางนะน้องเมย์นั่งสบาย
ค่ะ
และ feeling การขับขี่เนี่ยโดยเป็นรถที่แบบไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผมเรียกได้ว่าแรงม้าขนาดนี้เรียกว่าคล่องแคล่วปราดเปรียวมากๆเลยนะครับในการขับขี่นะครับผมคันนี้ออปชันยังให้มาจัดเต็มเลยครับไม่ว่าจะเป็นเบาะคู่หน้านะครับปรับไฟฟ้าพร้อม
ค่ะ
memory 3 จุดนะครับพวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตนะครับท้ายตัดนะครับมีความสวยงามมากๆปรับกระชับมือพร้อมระบบ Paddle Shift นะครับผมหน้าจอระบบมัลติมีเดียนะครับน้องเมย์เป็นระบบ Audio 20 นะครับพร้อมระบบ
ค่ะ
Touchpad ตัวนี้มาพร้อมระบบตัวกล้องถอยหลังด้วยนะครับซึ่งกล้องถอยหลังของรุ่นนี้เนี่ยมีความคมชัดสูงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลางวันนะครับหรือว่ากลางคืนที่เรียกว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ
และสิ่งที่เมย์ชอบอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ก็คือสีเบาะนะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลค่ะ ดูสวยแล้วก็คลาสสิกแบบสุดๆเลยค่ะพี่แปน
ใช่แล้วครับ และที่สำคัญนะครับ เลขไมล์คันนี้เป็นแค่ 27,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับเมย์เรียกได้ว่าขับน้อยมากๆเลยนะครับ
คันนี้นะคะ รถก็สวยนะคะ เลขไมล์ก็น้อยค่ะ
สีก็โดนนะครับ ราคาเพียงแค่ 2,590,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ
รีบมาจับจองกันเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถสปอร์ตคูเป้ค่ะ ที่ขับเล่นเท่ๆ ได้ทุกที่แล้วก็ทุกเวลานะคะ ที่สำคัญค่ะมาพร้อมกับความพิเศษนะคะ ที่ไม่เหมือนใครค่ะ กับ Mercedes-Benz C250 Coupe นะคะ รุ่นพิเศษค่ะ Edition 1 ค่ะ สีรถภายนอกนะคะ เป็นสีขาว Polar White ค่ะ ภายในนะคะ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลค่ะ
ครับตัวรถมากับออปชันนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ LED High Performance นะครับพร้อมแม็กขนาด 19 นิ้ว ภายในมาพร้อมกับออปชัน Memory Package นะครับ Push Start Ambient Light หน้าจอมาพร้อมกับระบบ Audio 20 นะครับ พร้อม Touchpad และกล้องถอยหลังครับผม
ค่ะตัวรถนะคะเป็นรถปี 2016 ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 27,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
ครับและราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ 2,590,000 เท่านั้นเองนะครับหนึ่งเดียวเท่านั้นครับกับรุ่นพิเศษ Edition 1
ค่ะ ลองมาสัมผัสความพิเศษนี้นะคะ ได้ที่โชว์รูม BENZ NK ของเราได้เลยนะคะ
มากันนี้เยอะนะครับ